สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนาง Kallayanee Pangjun นะคะ จะมานำเสนอการประมวลผลข้อมูลด้วยโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ซึ่งโปรแกรม Microsoft Excel นี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์ในการหา ประมวลผลการบวกการลบการคูณการหาร หรือหาข้อมูลคำนวณทางคณิตศาสตร์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ นี่คือประโยชน์ของโปรแกรม Microsoft Excel ซึ่งวันนี้ก็จะนำเสนอ ตัวอย่างนะคะในการ ซื้อวัสดุรายการวัสดุอุปกรณ์ในภาคเรียนที่สองนะคะของโรงเรียนของเรานะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมี รายการที่ต้องซื้ออยู่ทั้งหมด สิบ รายการนะคะ เราต้องการที่จะคำนวณหาผลรวมว่าเราจะใช้เงิน ซื้อสินค้าแต่ละรายการเป็นจำนวนเงินกี่บาทนะคะ ก็เราก็จะคำนวณได้โดยการ หาง่ายๆนะคะ ก็คือเราจะหาผลคูณของ อย่างเช่นสมุดนะคะ เราซื้อสมุดราคาเล่มละสิบบาทตรงนี้นะคะ เป็นจำนวน สิบสอง เล่ม ตรงนี้เราก็จะทำการหาผลคูณ เพื่อที่จะหาผลรวมของจำนวนเงินที่ใช้ไปตรงนี้นะคะ ว่าเป็นเงินกี่บาท เราก็จะใช้สูตรทางคณิตศาสตร์ได้เลยนะคะ นั่นก็คืออ คลิกเครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วก็ไปคลิกเลือกที่ คอลัมน์ C แถวที่สี่นะคะ ก็คือ ซี สี่ นะคะ คูณด้วยคูณก็คือเครื่องหมายดอกจันนะคะ แล้วก็มาคลิกเลือกตรง เซลล์ ดี สี่ นะคะ เซลล์ ดี สี่ ก็จะเป็นเท่ากับ ซี สี่ คูณด้วย ดี สี่ นะคะ แล้วเราก็กด Enter นะคะ ทีนี้เรากด Enter ปุ๊บนะคะ เราจะทำการคัดลอกสูตรนะคะ เราไม่ เราจะไม่ ทำ เราจะไม่ทำการ ทำพิมพ์สูตรทุกแถวนะคะ เราจะคัดลอกสูตรลงมาได้เลยนะคะ ก็คือตรงเราใช้เมาส์มาคลิกตรงนี้นะคะ เราใช้เมาส์มาคลิกตรงนี้นะคะ ให้ตรงมุมขวาล่างนะคะ ให้เป็นรูปเครื่องหมายบวกสีดำ จากนั้นเราก็ ลากเซลล์ลงมาได้เลยนะคะ เป็นการคัดลอกสูตรนะคะ จะได้รวดเร็วนะคะ เราก็จะได้ผล ผลรวมราคาของ สินค้าหรือวัสดุอุปกรณ์ที่เราซื้อทั้ง สิบ รายการอย่างรวดเร็วนะคะ ซื้อสมุดเป็นเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ซื้อดินสอเป็นเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ปากกาเป็นเงิน หกร้อย บาท หนังสือเรียน หกร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะคะ ตามลำดับลงไปเรื่อยๆ จนถึงรายการสุดท้ายนะคะ ก็คือชุดพละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทีนี้เราต้องการจะหาว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อแต่ละรายการจำนวนแค่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็คือหนึ่ง หนึ่งอย่างเท่านั้นเราไม่ซื้อตามจำนวนที่เราต้องการแบบนี้นะคะ สมมุติว่าเราจะซื้อเท่าที่เท่าที่มีอย่างละหนึ่งรายการนะคะ เราจะหาผลรวมตรงนี้นะคะ จากสมุดเนี่ยนะคะ ลงมาเราจะทำอย่างไรนะคะ วิธีการคำนวณก็คือเราจะเอาเมาส์มาคลิกตรงช่องเซลล์นะคะ เซลล์ ซี สิบสี่ นะคะ C ก็คือคอลัมน์ตรงนี้นะคะ C แถวที่ สิบสี่ ก็เป็น ซี สิบสี่ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะคะก่อน จากนั้นเราก็จะเอาเมาส์ไปคลิก ตรง เซลล์ ซี สี่ นะคะ แล้วก็คลิกเครื่องหมายบวกนะคะ เราจะหาผลรวมนะคะ เราก็ แบบง่ายๆนะคะ เราก็คลิกเครื่องหมายบวก แล้วต่อไปก็เป็น ซี ห้า นะคะ บวกด้วย ซี หก บวกด้วย ต่อไปก็เป็น ซี เจ็ด บวกด้วย ซี แปด บวกด้วย ซี เก้า นะคะ บวกด้วยช่องต่อไปก็คือ C เซลล์ที่ ซี สิบ นะคะ ต่อไปก็บวกด้วยเซลล์ ซี สิบเอ็ด บวกด้วยเซลล์ ซี สิบสอง แล้วก็บวกด้วยเซลล์สุดท้ายก็คือ ซี สิบสาม นะคะ จากนั้นเราก็กด Enter หนึ่งครั้งนะคะ คลิกปุ๊บก็จะได้ผลรวมของราคาวัสดุอุปกรณ์การเรียนที่เราซื้อนะคะ เป็นเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะคะ จากนั้นเราจะหาผลรวมของทางรายการวัสดุอุปกรณ์การเรียนที่เราซื้อทั้งหมดโดยใช้ฟังก์ชันนะคะ ทีนี้ก็คลิก ที่ปุ่มนี้นะคะ ดับเบิลคลิกแล้วก็ ใส่เครื่องหมายเท่ากับเข้าไป แล้วก็พิมพ์คำว่า sum sum นะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะดับเบิลคลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็ลากช่วงข้อมูลลงมาตั้งแต่ ซี สี่ จนมาถึง ซี สิบสาม นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิดเข้าไป แล้วกด enter หนึ่งครั้ง นะคะ เราก็จะได้ผลรวมของรายการวัสดุอุปกรณ์ ซึ่งมีค่าเท่ากับที่เราบวก บวกด้วยเครื่องหมายบวกแต่ละเซลล์บวกกันลงมานะคะจำนวน สิบ สิบ รายการก็มีค่าเท่ากันกับที่เราใช้ฟังก์ชันนะคะ ทีนี้นะคะ ค่าเฉลี่ยเราจะหาค่าเฉลี่ยว่า เอ๊ะ ทั้ง สิบ รายการนี่เฉลี่ยแล้วคิดเป็นค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะคะ เราก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ใส่คำว่า average เข้าไปนะคะ ค่าเฉลี่ย average A V A V A V E R average มาแล้วนะคะเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นเราก็เลือกช่วงข้อมูลนะคะ ช่วงข้อมูลแล้วเราก็ใส่วงเล็บปิดเข้าไป กด enter หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะได้ค่าเฉลี่ยมานะคะ ตอนนี้เป็นทศนิยม สองตำแหน่งนะคะ เราอยากเลื่อนจุดทศนิยมให้มีค่าน้อยลง เราก็ไปคลิกตรงนี้นะคะ ก็ได้ เราก็เราก็เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ก่อนนะคะ เราก็ไปเลือกตรงทศนิยมก็จะเหลือหนึ่งตำแหน่ง หรือให้เป็นสองตำแหน่งเราก็มาคลิกตรงนี้ก็จะได้ หรือสามตำแหน่งก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นเรื่องเงินเราก็จะใช้ทศนิยมสองตำแหน่งก็พอนะคะ ทีนี้ช่องนี้เป็นค่ามากที่สุดนะคะ เราอยากจะรู้ว่ารายการวัสดุอุปกรณ์การเรียนที่เราซื้อที่มีราคาสูงที่สุดเป็นกี่บาทนะคะ เราก็จะคำนวณหาค่าตรงนี้โดยดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วคลิกเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็พิมพ์คำว่า max นะคะ หรือ maximum นะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ได้มาแล้วนะคะ max ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วเราก็ไปเลือกช่วงข้อมูลมานะคะ จาก ซี สี่ จนถึง ซี สิบสาม แล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิดกด enter หนึ่งครั้ง ก็จะได้ราคาวัสดุอุปกรณ์การเรียนที่มีค่ามากที่สุดก็คือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทีนี้เราอยากจะรู้ว่ารายการไหนที่มันมีค่าน้อยที่สุดนะคะ ก็คือค่า minimal minimal นะคะ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะก็คลิกเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็พิมพ์คำว่า min เข้าไปนะคะ หรือดับเบิลคลิก min เข้าไปก็ได้ เราก็จะได้ช่วงตรงนี้เป็นเปิดวงเล็บไว้นะคะ แล้วเราก็เลือกช่วงข้อมูลที่เราต้องการหาว่าค่าไหนจะน้อยที่สุด แล้วเราก็กดวงเล็บเข้าไป กด enter หนึ่งครั้ง เราก็จะได้ช่วงรายการวัสดุอุปกรณ์ที่มีค่าน้อยที่สุดเป็นเงินราคา สิบ บาทนั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ตรงนี้เราอยากหาผลรวมของทั้งหมดดูซินะคะ ถ้าเราซื้อตามรายการนี้นะคะ รายการว่าสมุด สิบสอง เล่มนะคะ ดินสอ หก แท่ง ปากกา สิบสอง ด้าม อย่างนี้นะคะ หนังสือเรียนอ่าสิบสี่ รายการนะคะ แบบฝึกหัด สิบสี่ รายการ รองเท้าสอง สองคู่นะคะถุงเท้า ห้า คู่ กระเป๋า หนึ่ง ใบ ชุดนักเรียน สอง ชุด ชุดพละ หนึ่ง ชุด แบบนี้นะคะ จะเป็นเงินกี่บาท เราจะใช้สูตร เราจะหาโดยใช้สูตร sum นะคะ ก็คลิกเครื่องหมายเท่าเข้าไป แล้วก็ sum นะคะ หรือเราจะไปคลิกตรงนี้นะคะ เราก็จะกด S U M sum นะคะแล้วเราก็เลือกช่วงตรงนี้ลงมานะคะ จากนั้นก็วงเล็บ ก็จะเป็นการเลือกช่วงนะคะว่า ตั้งแต่ เซลล์ อี สี่ จนถึง อี สิบสาม นะคะ เป็นช่วงข้อมูลที่เราต้องการจะหาผลรวมนะคะ ตั้งแต่เซลล์ที่ อี สี่ จนถึง อี สิบสาม รวมลงมาตรงนี้ในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็น เงินเท่าไหร่เราก็กด enter เข้าไปอ่าเราก็จะได้เงิน ทั้งหมดถ้าเราซื้ออย่างละหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท แต่ถ้าเราซื้อตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ ตามรายการช่วงนี้นะคะ ตามรายการช่องนี้นะคะ เราก็จะ ต้องจ่ายเป็นเงิน สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะคะ ถ้าเราอยากจะใส่ เครื่องหมายคอมมานะคะ เราก็คลิกตรงนี้แล้วก็ไปเลือกตรงนี้นะคะ เราก็จะได้เป็น ขั้นหลักร้อยนะคะ ด้วยเครื่องหมาย จุลภาคแบบนี้นะคะ หรือเครื่องหมายลูกน้ำใส่เข้าไปนะคะ ก็จะเป็น สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท นะคะ นี่คือ ราคาทั้งหมดที่เราจะต้องเตรียมไปสำหรับใช้จ่ายในการซื้อวัสดุอุปกรณ์การเรียนในภาคเรียนที่สองของเรานะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจะเรียงลำดับ เราต้องการจะเรียงลำดับตามรายการนี้นะคะ ดูแล้วมันไม่สวยงาม เนื่องจากว่ามันไม่ตาม เราจะเรียงตามพยัญชนะนะคะ จากกอไก่ถึงฮอนฮูกนะคะ เราก็มาคลิกเลือกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ไปที่ตัวกรองข้อมูลนะคะ ตัวนี้นะคะ คลิกนะคะ แล้วก็มาที่เรียงลำดับจากกอไก่ถึงฮอนฮูก เราอยากจะให้มันเรียงตั้งแต่กอถึงฮอนฮูกนะคะ เราก็คลิกเลือกตรงนี้นะคะ คลิกเลือกไป เราก็จะได้ แล้วก็คลิก ตรงนี้เลยนะคะ เรียงลำดับ ปุ๊บนะคะ ข้อมูลของเราก็จะเรียงลำดับมาว่ากระเป๋าสามร้อยบาทนะคะ กระเป๋าสามร้อยบาท ทีนี้ กระเป๋าสามร้อยบาท ชุดนักเรียนสามร้อยห้าสิบบาท นะคะกำลังสอนอยู่กำลังสอนอยู่ ทีนี้ก็ชุดพละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ดินสอสามสิบบาท ถุงเท้ายี่สิบบาท แบบฝึกหัดหกสิบบาท อันนี้คือเรียงตามพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนฮูกนะคะ อันนี้ก็เรียงเรียบร้อยแล้วราคาก็จะตามมาตามรายการที่กำหนดเหล่านี้นะคะ นี่คือการเรียงลำดับตามพยัญชนะนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเรียง ใหม่เราจะเรียงตัวนี้นะคะ จากรายการน้อยที่สุดไปหารายการมากที่สุด เราก็มาคลิกเลือกตรงคอลัมน์ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ตัวกรองข้อมูลนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกนะคะ เรียงลำดับจากน้อยไปหามากตัวนี้นะคะเรียงจากน้อยไปหามากนะคะคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดเรียงลำดับ ข้อมูลของเราก็จะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนี่คือข้อดีของโปรแกรม Microsoft Excel นะคะเราสามารถจัดลำดับเรียงลำดับข้อมูลนะคะคำนวณหาผลรวมหา ผลบวกผลลบผลคูณผลหาร แบบนี้นั่นก็คือคำนวณหาทางคณิตศาสตร์ได้นะคะเรียงลำดับได้นะคะ ทีนี้ เราต้องการที่จะ สมมติว่าข้อมูลต่อไปนะคะตัวอย่างต่อไปนะคะเป็นการเรียงลำดับข้อมูลอีกแบบหนึ่งนะคะสมมติว่าเรามีข้อมูลที่เป็น ข้อความนะคะเราต้องการจะเรียงลำดับ ของ บุคคลต่อไปนี้นะคะซึ่งมีทั้งหมดอยู่สิบห้าคนนะคะเรียงตามลำดับตรงนี้เป็นเพศชายเพศหญิงมานะคะ ทีนี้เรามาดูตรงตรงตำแหน่ง ตำแหน่งตรงนี้นะคะรู้สึกว่าจะไม่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยตามที่เราต้องการนะคะ เราต้องการที่จะได้ ตำแหน่งบริเวณนี้นะคะเป็น ที่ เราให้เรียงลำดับใหม่นะคะก็คือจะเอาท่านผู้อำนวยการนะคะขึ้นมาก่อนนะคะจากนั้นก็เรียงตามวิทยาฐานะนะคะก็คือครูชำนาญการพิเศษนะคะแล้วก็มาต่อมาก็จะเป็นครูชำนาญการแบบนี้นะคะเราจะเรียงผู้อำนวยการมาก่อนครูชำนาญ การพิเศษแล้วก็มาครูครูชำนาญการจากนั้นก็มาเป็นครูแล้วสุดท้ายก็เป็นครูผู้ช่วยนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่า เราจะเรียงลำดับแบบนี้นะคะสมมติว่าเราจะเรียงเหมือนเมื่อกี้นะคะเราก็มาคลิกเลือกตรงนี้ใช่ไหมคะคลิกเลือกตรง ตรงช่องนี้นะคะสมมตินะคะเราเราเลือกช่วงมานะคะ ทีนี้เราก็ไปที่ตัวกรองนะคะเราไปที่ตัวกรองเราก็ไปเรียงลำดับนะคะเรียงเราไปสมมติว่าเราจะเรียงลำดับตรงนี้นะคะเราเราเลือกช่วงข้อมูลนะคะเราจะเรียงอีกแบบหนึ่งนะคะเราก็มามาเลือกช่วงข้อมูลก่อนจากนั้นเราก็ไปที่ข้อมูลนะคะข้อมูลแล้วเราก็ไปที่ การเรียงลำดับนะคะการเรียงลำดับเราก็คลิกเลือกเรียงลำดับแล้วเรามาเลือกตรงเรียงตามอะไรนะคะมีลำดับที่ชื่อสกุลเพศตำแหน่งนะคะเงินเดือนอายุเราต้องการที่จะเรียงตามตำแหน่งนะคะเราก็มาคลิกตำแหน่งนะคะ ทีนี้เราก็คลิก ตรงนี้จะรู้สึกว่าจะเป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะเราเรียงตรงนี้นะคะเราลองเรียงดูคลิกหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะเขาจะขึ้นมาแบบนี้ก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกแต่การเรียงลำดับแบบนี้ไม่เป็นตามที่เราต้องการเราจะเรียงใหม่เราจะเรียงเหมือนที่บอกไปก็คือเอาท่านผู้อำนวยการขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็จะต่อมาก็จะเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะครูชำนาญการพิเศษต่อมาก็จะเป็นครูชำนาญการ ถัดมาตำแหน่งถัดมาเราก็จะให้เป็นครู สุดท้ายจะให้เป็นครูผู้ช่วยเรียงตามตำแหน่งทางวิชาการนะคะ ตามวิทยาฐานะนะคะ ทีนี้เราจะเรียงใหม่นะคะ เราจะเรียงลำดับใหม่ วิธีการของเราก็คือเราจะคัดลอกนะคะ เราจะคัดลอกช่วงข้อมูลนี้มานะคะ คัดลอกมาก่อนมาไว้ที่เซลล์ใหม่นะคะ ก็กด คอนโทรล C นะคะ แล้วก็วางที่เซลล์ข้างๆนะคะ ก็คือที่ว่างนะคะ ก็ คอนโทรล V นะคะ ก็มาแล้ว พอมาอย่างนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำการ คัดเลือกเอา เพราะว่ามันมีมันมีตำแหน่งหรือวิทยาฐานะที่ที่มันซ้ำกันนะคะ ก็คือข้อมูลที่ซ้ำกันอยู่ เราจะให้เหลือข้อมูลที่ทำการ ลบข้อมูลที่ซ้ำกันออก เราก็ไปที่ ไปที่ข้อมูลนะคะ ไปคลิกที่ข้อมูลแล้วก็ไปที่ไปเลือกที่เอารายการที่ซ้ำกันออกนะคะ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น remove remove duplication นะคะ ตรงนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นเมนูภาษาไทยนะคะ ก็จะเอารายการที่ซ้ำกันออกคลิกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีเขาบอกว่าเมื่อต้องการคำที่ซ้ำกันให้เลือกอย่างน้อยหนึ่งคอลัมน์ที่มีการ ที่มีค่าซ้ำกันนะคะ เราก็เลือกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็คลิกตกลงนะคะ พอตกลงเสร็จก็เขาก็จะบอกว่าพบค่าซ้ำกันเก้าค่าและได้เอาออกแล้วนะคะ คงเหลือค่าที่ไม่ซ้ำกันอยู่หกค่า เราก็คลิกตกลง ทีนี้ก็จะเหลืออยู่ทั้งหมดหกค่าตามที่เขาแจ้งมานะคะ ทำอย่างไรนะคะ ทีนี้เราต้องการที่จะ เราต้องการที่จะให้ข้อมูลนี้เรียงใหม่นะคะ เราจะให้ผู้อำนวยการโรงเรียนไปอยู่ด้านบนนะคะ เราก็จะทำการ เลื่อนนะคะ เลื่อนเซลล์ตรงนี้ขึ้นไปโดยกด คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ให้ขึ้นกากบาทสี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็กดชิปนะคะ แล้วก็กดเมาส์ มือกดเมาส์แช่นะคะ แล้วก็เลือกขึ้นไปเลยนะคะ เราจะให้ไปอยู่ด้านบนสุด แล้วก็เลือกตรงนี้เลยนะคะ ก็วางนะคะ ผู้อำนวยการก็จะเลื่อนขึ้นไป เราก็ทำเช่นเดียวกันต่อไป เราจะเอารองผู้อำนวยการอีกขึ้นไปอยู่ด้านบน แล้วก็คลิกเลือก แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเลยนะคะ ก็ไปอยู่ตรงนี้นะคะ รองผู้อำนวยการก็จะไปเรียงต่อจากท่านผู้อำนวยการนะคะ จากนั้นเราก็เอาครูชำนาญการพิเศษขึ้นไปอยู่ เราก็คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ให้ขึ้นกากบาทเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดชิปแช่ไว้นะคะ กดชิปแช่ไว้แล้วก็ลากขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไปต่อรองผู้อำนวยการโรงเรียน ก็จะเป็นตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษนะคะ จากนั้นเราก็เอาครูชำนาญการขึ้นไป ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็เลื่อนขึ้นไป ต่อมาก็เป็นครูครูผู้ช่วยเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราต้องการที่จะให้ ตรงบริเวณตำแหน่งตรงนี้นะคะ เรียงตามที่เราต้องการนะคะ ตามแบบนี้นะคะ ตามตำแหน่งแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการ คัดลอกนะคะคัดลอก ตำแหน่งตรงผู้อำนวยการโรงเรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียนครูชำนาญการพิเศษครูชำนาญการครูครูผู้ช่วยนี้นะคะเราจะคัดลอกข้อมูลตรงนี้ ไปวางในโน้ตแพดนะคะซะก่อนนะคะ ไปวางในโน้ตแพดซะก่อน อ่าคลิกมาแล้วก็กด คอนโทรล C คอนโทรล V เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็ย่อหน้าต่างนี้ไว้นะคะทีนี้เราก็จะเลือกช่วงข้อมูลตรงนี้นะคะช่วงข้อมูลที่เราต้องการจะจัดตำแหน่งนี่แหละนะคะไม่นะคะแต่เราไม่เรียงตามกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เราก็จะทำการ เลือกช่วงข้อมูลแล้วก็จะไปที่ เรียงลำดับนะคะเรียงลำดับเหมือนเดิม นะคะแล้วก็มาเลือกตรงตำแหน่งนี้แหละนะคะแต่ตรงสุดท้ายตรงนี้นะคะเราจะไปคลิกตรงดอกดาวตรงนี้แล้วก็เลือกรายการตรงลำดับนี้นะคะตรงลำดับเราจะเลือกรายการแบบกำหนดเองแล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปลอก ข้อความที่เราวางไว้ในโน้ตแพดมานะคะแล้วเราก็เอาไปนะคะวางไว้ในตรงรายการสิ่งที่ป้อนนะคะ อ่าแล้วก็คลิก คอนโทรล วี นะคะจากนั้นก็คลิกตกลงแต่ก่อนจะตกลงนะคะเรามาเลือกตรงนี้ก่อนนะคะเรามาเลือกตรงรายการแบบกำหนดเองตรงนี้นะคะเราก็มาคลิกเลือกช่วงนี้ก่อนนะคะว่าเราจะจัดแบบนี้นะคะแล้วก็มาคลิกตกลงนะคะเพราะว่าช่วงที่เราเลือกมามันมีมันมีหลายอย่างนะคะเราก็เลือกซะก่อนนะคะจากนั้นเราก็มาคลิกตกลง แล้วก็ข้อความที่เราเลือกเมื่อกี้ก็จะมาอยู่ตรงลำดับตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็คลิกตกลงอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่าตรงตรงนี้ก็จะมาจัดตำแหน่งให้เราตามที่เราต้องการนะคะเห็นไหมคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการนะคะสองท่านแล้วก็มาเป็นครูชำนาญการพิเศษนะคะแบบนี้นะคะเรียงลำดับลงมา จากบนลงล่างลงมาตรงนี้ตามที่เราต้องการ ตามที่เราต้องการแบบไหนแบบนี้ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเรียงลำดับนี่คือประโยชน์อีกอันหนึ่งของโปรแกรม Microsoft Excel หรือการจัดลำดับข้อมูลนะคะเรียงลำดับข้อมูลได้นะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะเรามาดูอะไรเรามาดูข้อสอบทีนี้นะคะข้อสอบนะคะที่ ทำผิดไปเกี่ยวกับการประมวลผลข้อมูลนะคะ เป็นตารางคะแนนสอบวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ก็มีนักเรียนทั้งหมดอยู่สิบคนนะคะมีคะแนนตามดังนี้นะคะแล้วก็มีระดับผลการเรียน มีอยู่ทั้งหมด ตั้งแต่เกรดหนึ่งไปจนถึงเกรดสี่ตรงนี้นะคะไล่ขึ้นไปนะคะมีทั้งหมดอยู่ ระดับเจ็ด มีอยู่เจ็ดเกรดด้วยกันนะคะเกรดสี่ สามจุดห้า เกรดสาม เกรด สองจุดห้า เกรดสอง เกรด หนึ่งจุดห้า แล้วก็เกรดหนึ่งนะคะ ทีนี้ในข้อสอบข้อนี้นะคะ เราก็จะ ก่อนที่เราจะมาเฉลยข้อสอบนะคะ เราจะมาทำการนะคะ ดูมาทำการนับนะคะว่านักเรียนทั้ง สิบ คนเนี่ยในใน สิบ คนนี่นะคะ มีคนที่ได้เกรด สี่ อยู่กี่คนนะคะ มีได้ผลการเรียนเกรด สี่ นี่กี่คนนะคะ เราต้องการจะให้ลงตรงช่อง เซลล์ เอฟ สาม จนถึง F เนี่ยนะคะ เอฟ เก้า เนี่ยนะคะ เราจะให้เราจะนับนะคะว่าแต่ละเกรดมีคนได้กี่คนนะคะ ทีนี้เราก็จะใช้สูตรนะคะในการนับก็คือเท่ากับแล้วก็ count นะคะ count ก็คือนับนะคะ C O U N T นะคะ count if นะคะ count if ก็ double click count if มาเลยนะคะ แล้วเราก็มาเลือกช่วงข้อมูลนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่คอมมาแล้วก็เลขสี่นะคะ เพราะเราต้องการจะนับเกรดสี่แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ แล้วก็กด enter หนึ่งครั้ง ก็จะได้คนที่ได้เกรดสี่ทั้งหมดอยู่สามคนนะคะ ทีนี้อ่ะเราอยากจะนับอีกนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็ count if เหมือนเดิมนะคะอ่า C U N T ก็ count if ก็มาแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ไปเลือกช่วงข้อมูลเหมือนเดิมนะคะทำแบบนี้ซ้ำๆไป แล้วก็คอมมาด้วย อะไรคะ อ่าเกรด สามจุดห้า นะคะ ทีนี้ สามจุดห้า วงเล็บปิดนะคะ ก็คลิก enter หนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปก็นับเกรดสามค่ะ ทีนี้ก็ count if เหมือนเดิมนะคะ ก็ได้มา count if นะคะ แล้วก็เลือกช่วงข้อมูลเหมือนเดิมนะคะ ทั้งหมดที่เป็นผลการเรียนของนักเรียนนะคะ ระดับผลการเรียนของนักเรียน แล้วก็คอมมาด้วย เกรดอะไร ต่อไปก็คือเกรดสามนะคะ ก็ใส่เลขสามแล้วก็วงเล็บปิดกด enter หนึ่งครั้งนะคะ ก็ศูนย์แสดงว่าไม่มีคนได้เกรดสามเลยนะคะในสิบคนนี้นะคะ ต่อไปก็คือเกรด สองจุดห้า นะคะ ก็เท่ากับ count if นะคะ count if ดับเบิลคลิก count if ขึ้นมาแล้วก็ไปเลือกช่วงข้อมูลเหมือนเดิมนะคะ คลิกลงมาแล้วก็ไปที่ คอมมาแล้วก็ สองจุดห้า นะคะ ทีนี้ สองจุดห้า แล้วก็วงเล็บปิดแล้วกด enter ค่ะ ต่อไปก็เป็นอ่าตรงนี้นะคะก็จะเป็น count if เหมือนเดิม เราก็จะนับนะคะ count if นะคะ ของช่วงไหน อ่า ช่วงนี้นะคะก็คืออ่าเหมือนเดิมนะคะ เลือกช่วงคะแนนเหมือนเดิม ทีนี้ก็จะเป็นเกรดสองนะคะ ก็คอมมาสองนะคะ แล้วก็กดอ่าตรงนี้ก็กด enter นะคะ จากนั้นก็ หนึ่งจุดห้า ค่ะ หนึ่งจุดห้า นะคะ ก็เลือกมาเลยนะคะ แล้วก็เลือกช่วงคะแนน ช่วงผลการเรียนไม่ใช่ช่วงคะแนนนะคะ ระดับผลการเรียน แล้วก็ คอมมาด้วย หนึ่งจุดห้าค่ะเกรด หนึ่งจุดห้า นะคะ แล้วก็วงเล็บ แล้วก็กด enter นะคะ จากนั้นก็เป็นเกรดหนึ่งค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ count if เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกช่วงระดับผลการเรียนมานะคะ แล้วก็คอมมาด้วยเกรดหนึ่งแล้วก็วงเล็บปิดแล้วกด enter หนึ่งครั้งนะคะ เราก็จะได้จำนวนนักเรียนที่ได้เกรดสี่ สามคนนะคะ เกรด สามจุดห้า สี่คน เกรดสามอยู่ไม่มีเลยนะคะ ก็คือศูนย์คน เกรด สองจุดห้า หนึ่งคน เกรดสองอยู่หนึ่งคน หนึ่งจุดห้า หนึ่งคน และไม่ไม่มีคนได้เกรดหนึ่งเลยนะคะ ก็คือศูนย์ ทีนี้เราจากที่โจทย์ข้อนี้นะคะ ที่ทำผิดไปนะคะ ก็คือเราจะมาเฉลยนะคะว่าเราจะหาคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนของคะแนนของนักเรียนแต่ละคนทุกคนเลยนะคะ ใน สิบ คนนี้เราจะใช้สูตรเท่ากับ average นะคะ เท่ากับ average นะคะ เราก็พิมพ์ average เข้าไป แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามาเลยนะคะ average ปุ๊บ จากนั้นเราก็เลือกช่วงคะแนนของนักเรียนลงมาทั้งหมดตั้งแต่ ซี สาม จนไปถึง ซี สิบสอง นะคะ แล้วเราก็วงเล็บปิด จากนั้นก็ กด enter ก็จะเป็นคะแนนเฉลี่ยของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วิชาวิทยาการคำนวณคิดเป็นคะแนนเฉลี่ย เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ นี่คือคำตอบที่ได้นะคะ ค่ะสำหรับ การประมวลผลข้อมูลนะคะ ดิฉันนาง Kallayanee Pangjun ก็ได้เฉลยแบบทดสอบข้อนี้เรียบร้อยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านวิทยากรนะคะ ที่ให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ